การดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Microsoft Power BI Desktop ก่อนที่จะเริ่มใช้งานเราจะต้องมีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม โดยสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerbi dot com จากนั้นให้ไปที่เมนู Product ไปที่เมนู Power BI Desktop Power BI Desktop เรียบร้อยแล้ว เราสามารถคลิกปุ่มดาวน์โหลดฟรีจากตรงนี้ได้ โปรแกรมจะพาไปเปิด Windows Store ขึ้นมา จากนั้นสามารถกดปุ่ม Install ได้จากปุ่มที่โปรแกรมแนะนำทันที แต่การดาวน์โหลดตรงนี้จะต้องมี Account ของ Microsoft ซึ่งจะทำให้เสียเวลา ฉะนั้นแนะนำให้ดาวน์โหลดที่ปุ่มนี้แทนคือ C Download หรือ Language Option จากนั้นเลือกภาษาที่จะดาวน์โหลดโปรแกรม ภาษาไทยก็มี แนะนำเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นกดปุ่มดาวน์โหลด จากนั้นให้เลือกว่าเป็นโปรแกรมสำหรับ หกสิบสี่ บิต หรือสาม หรือ สามสิบสอง บิต ถ้าเป็น หกสิบสี่ เลือกอันนี้ ถ้าเป็น สามสิบสอง เลือกอันนี้นะครับ ในเครื่องผมเป็น หกสิบสี่ ก็ขอเลือกตัวบน ซึ่งมีขนาดที่ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่ง เมกะไบต์ คลิกปุ่ม Next จากนั้นรอสักครู่ โปรแกรมจะทำการดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิก ก็จะเข้าสู่การติดตั้ง จากนั้นให้เลือกภาษาอีกครั้งกด Next กด Yes จากนั้นรอจนกว่ากระบวนการโปรแกรมจะทำงาน จากนั้นก็อ่าน License Agreement ว่าโปรแกรมนี้ให้ทำอะไร มีเงื่อนไขการใช้งานอย่างไรบ้าง จากนั้นคลิกปุ่ม Accept แล้วกดปุ่ม Next โปรแกรมจะเก็บไว้ที่ ไดรฟ์ C Program Files Microsoft Power BI Desktop กด Next Create Shortcut ที่ Desktop ไหม ถ้าต้องการก็กด ถ้าไม่ต้องการก็คลิกออกได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ คลิกปุ่ม Next คลิกปุ่ม Install จากนั้นโปรแกรมจะทำการติดตั้ง รอสักครู่ โปรแกรมทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกปุ่ม Run เพื่อให้โปรแกรม รันขึ้นมาได้ หรือจะไปคลิกทีหลังก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้เช่นกัน คลิกปุ่ม Run กด Finish โปรแกรมจะทำการเปิด Power BI Desktop ที่ได้ติดตั้งไปเมื่อสักครู่ขึ้นมา เมื่อได้หน้าตาของโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของการแนะนำใช้งานของโปรแกรม เราสามารถคลิกวิดีโอ เพื่อดูวิธีการ แนะนำ
In this series of Getting Started videos,
ของ Microsoft Power บี
we'll show you how you can use the Power B I Desktop to connect to data, transform it, model it, and build
ไอได้ ซึ่งจะเป็นการแนะนำจาก Microsoft Power BI นั่นเอง จากนั้นก็จะมีคู่มือ tutorial ต่างๆ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ Example หรือตัวอย่างการสร้าง Power BI Desktop ได้จากหน้าตานี้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการหน้าตานี้เราสามารถคลิก checkbox นี้ออก เมื่อเปิดโปรแกรมครั้งที่ต่อไปก็จะไม่โชว์อีกแล้ว แต่แนะนำว่าเปิดไว้ก่อนดีกว่านะครับ เผื่อเราจำเป็นที่จะต้องไปดู tutorial หรือวิธีการใช้งานของโปรแกรม จากนั้นคลิกปุ่มกากบาท หน้าตาของโปรแกรม Power BI เป็นดังนี้ การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Close โปรแกรม Power BI ก็จะอยู่บน Desktop ที่มีลักษณะไอคอนประมาณนี้ กดอีกทีเพื่อทำการเช็คว่าการเปิดโปรแกรมสำเร็จไหม โอเค เมื่อเปิดโปรแกรมได้แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเหมือนเมื่อสักครู่ สามารถปิดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำการติดตั้งโปรแกรม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานโปรแกรมในหัวข้อถัดไปกัน